อารมณ์ที่ทำให้เสพติด พวกเราอยากจะขอย้ำเตือนพวกคุณถึงความสำคัญของการคงอยู่ในอารมณ์แห่งความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจและความรู้สึกชื่นชมยินดี เพราะว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายบนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณ และเพราะว่าพวกคุณคือผู้ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น และเป็นรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่าง ดังนั้นการดำรงอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนอันบริสุทธิ์ของความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจและความรู้สึกชื่นชมยินดีของพวกคุณ จึงคือวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปแบบขึ้น และมันก็เป็นสิ่งสำคัญมากต่อความอยู่ดีมีสุขของพวกคุณ ต่อสุขภาพที่ดีของพวกคุณ และต่อความสามารถในการเชื่อมต่อกับแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเองด้วย มันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องมีสติรับรู้ว่า เมื่อใดที่ตัวเองกำลังสั่นสะเทือนอยู่ด้วยคลื่นความถี่ต่ำๆ และหนาแน่นทึบตัน และด้วยอารมณ์ที่หนักหน่วงเพราะความกลัว ความโกรธ เศร้า ท้อแท้ และความวิตกกังวลอยู่ เพื่อที่จะได้ยกระดับความสั่นสะเทือนเหล่านั้นให้สูงขึ้น ได้อย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับพวกคุณที่จะต้องคอยยกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้สูงขึ้นอยู่เสมอในทุกๆชั่วขณะ จงจำไว้ว่าเมื่อใดที่พวกคุณปฏิบัติการอยู่ภายใต้คลื่นความถี่ต่ำๆของอารมณ์ความรู้สึกที่หนาแน่นทึบตันแล้ว ก็เท่ากับว่าพวกคุณได้เสียบปลั๊กเข้าไปในโครงข่ายพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกที่มีระดับพลังงานเดียวกันกับความรู้สึกนั้นๆโดยอัตโนมัติแล้ว และเมื่อพวกคุณยินยอมให้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองตกลงไปอยู่ในระดับเดียวกับความสั่นสะเทือนของโครงข่ายพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกแล้ว คลื่นความสั่นสะเทือนที่ต่ำๆของมันก็จะทำให้พวกคุณรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก และรู้สึกหดหู่ท้อแท้ใจอย่างง่ายดาย ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกที่หนาแน่นทึบตันเหล่านี้ ก็คืออารมณ์ความรู้สึกที่พวกคุณคุ้นเคยมากที่สุดนั่นเอง และก็เป็นอารมณ์ที่พวกคุณชอบตกลงไปอยู่กันอย่างง่ายดายที่สุดอีกด้วย ดังนั้นพวกมันจึงเป็นความสั่นสะเทือนที่มีอยู่มากที่สุดในโลก อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้โดยธรรมชาติแล้ว พวกมันจะทำให้เกิดการเสพติดทางอารมณ์ได้ด้วย เพราะว่าร่างกายเนื้อและสมองของมนุษย์ จะจดจำปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นภายในได้ แล้วมันก็จะไปกระตุ้นให้โปรแกรมทางความคิดเก่าๆ หรือประสบการณ์เก่าๆ ความเจ็บปวดเก่าๆ ผุดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วทุกๆระบบของพวกคุณก็จะเข้ามามีส่วนร่วมด้วย พร้อมด้วยกลไกการต่อต้านทั้งหลายที่ได้รับการกระตุ้นแล้วแล้วพวกนั้นพวกคุณจะถูกเหตุการณ์รอบๆตัวบงการได้อย่างง่ายดายและโดยอัตโนมัติ แล้วพวกคุณก็จะเชื่อมต่ออยู่กับโครงข่ายพลังงาน หรือแมทริกซ์แห่งความกลัว โกรธ ความรู้สึกผิด วิตกกังวล ท้อแท้ใจ ความรู้สึกไร้ซึ่งพลังอำนาจของคนทั้งโลก ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นนี่แหละที่คอยล็อกวิวัฒนาการของดาวเคราะห์โลกของพวกคุณเอาไว้ ไม่ให้ไปได้ไกลเท่าที่ควร และมิหนำซ้ำมันก็ยังมีชาวโลกอยู่กลุ่มหนึ่งที่คอยหาประโยชน์จากอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้อยู่ด้วย พวกเขาได้พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้จิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกตกอยู่ในสภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่ง่ายต่อการบงการแบบนี้ดังนั้นในเกมแห่งวิวัฒนาการเกมนี้ หรือเกมแห่งการเปลี่ยนรูปแบบเกมนี้ ทักษะที่มีคุณค่ามากที่สุดก็คือ ความสามารถในการควบคุมตัวเอง ให้สามารถยกระดับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ให้ขึ้นไปอยู่ในระดับความสั่นสะเทือนที่สูงสูงของความสุข เบิกบาน ซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี และรวมถึงความรักด้วยให้ได้ทุกเมื่อเท่าที่ต้องการ แล้วก็สามารถดำรงอยู่หรือคงอยู่ในระดับความสั่นสะเทือนเหล่านี้ให้ได้นานเท่าที่ต้องการด้วย เพราะว่าทั้งหมดนี้คือพลังอำนาจของพวกคุณ เพราะฉะนั้นแล้วจงมองหาและจงให้ความสนใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของพวกคุณที่จะสามารถทำให้พวกคุณรู้สึกซาบซึ้งใจขึ้นมาได้แล้วก็แสดงออกถึงความรู้สึกซาบซึ้งใจนั้นออกมา มนุษย์ทุกคนล้วนมีโปรแกรมอะไรบางอย่างฝังอยู่ใต้จิตสำนึก ที่ทำให้พวกเขาต้องตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาโดยอัตโนมัติด้วยกันหมดทั้งสิ้น ลองมองดูชีวิตของพวกคุณเองดูสิ แล้วลองถามตัวเองดูสิว่าพวกคุณกำลังเสพติดอยู่ในอารมณ์หรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า พวกคุณกำลังเสพติดอยู่ในอารมณ์โศกเศร้าเสียใจอยู่หรือเปล่า กำลังเสพติดอยู่กับการแสดงบทบาทเป็นผู้เคราะห์ร้ายหรือผู้พลีชีพอยู่หรือเปล่า เสพติดอยู่กับสภาวะจิตใจที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จอยู่หรือเปล่า เสพติดอยู่กับการมีข้อจำกัดทางด้านการเงินอยู่หรือเปล่า จงสังเกตการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของพวกคุณ โดยปราศจากการตัดสินชี้ถูกผิดใดๆทั้งสิ้น จงหยิบเอาเรื่องราวอะไรสักอย่างในชีวิตของตัวเองขึ้นมาพิจารณา เพื่อมองดูรูปแบบของมัน ด้วยความตั้งใจที่จะเข้าใจมันและปลดปล่อยมันไป ลองถามตัวเองดูว่าถ้ามันมีการเสพติดทางอารมณ์อยู่ในเรื่องนั้นๆ แล้วก็ มันน่าจะเป็นการเสพติดของอารมณ์อะไร และจงรู้ไว้ว่าเมื่อมีคำถามเกิดขึ้นก็จะมีคำตอบตามมา ซึ่งเมื่อใดที่พวกคุณได้สังเกตเห็นการยึดติดที่ไม่ปกติใดๆของตัวเองเข้าแล้ว ตอนนี้ก็ถึงคราวที่จะต้องเฉลิมฉลองและใส่ความตั้งใจลงไปว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงมันแล้วแหละ ด้วยทุกทุกวิถีทาง แล้วจากนั้นมันก็จะกลายเป็นเกมแห่งการเดินทาง การค้นหาและการพัฒนาให้ดีขึ้น ที่สนุกสนานและเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ พวกเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนรูปแบบครั้งยิ่งใหญ่อยู่ ซึ่งกระบวนการนี้ก็กำลังถูกเร่งให้เร็วขึ้นเรื่อยๆอยู่ ดังนั้นการตอบสนองโดยอัตโนมัติ เพราะการยึดติดเหล่านี้จึงสามารถที่จะถูกค้นพบได้ และถูกตัดขาดการเชื่อมต่อได้ และถูกลบทิ้งไปได้ ตอนนี้มนุษย์โลกหลากมิติทุกๆคนกำลังถูกเชื้อเชิญให้ตื่นขึ้นมาสู่ความตระหนักรู้ว่าตัวเองเป็นใครอยู่ และรวมถึงให้ตื่นขึ้นมาตระหนักรู้ถึงภารกิจรับใช้โลกของตนเอง ที่ตัวตนที่ยิ่งใหญ่อลังการมากที่ของพวกเขาเป็นผู้นำเสนอมาให้อยู่ จงสังเกตดูว่าตอนนี้ในชีวิตของพวกคุณกำลังมีปัญหาอุปสรรคอะไรถูกดึงดูดเข้ามาอยู่บ้าง ซึ่งปัญหาอุปสรรคเหล่านี้แหละ คือของขวัญล้ำค่าของพวกคุณล่ะ เพราะว่ามันคือกุญแจสำคัญ หรือคือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่จะทำให้สาวไปถึงโปรแกรมที่ผิดเพี้ยน และรูปแบบความเชื่อที่ผิดปกติของพวกคุณเองได้ ดังนั้นจงค่อยๆสังเกตดูอีโก้ของตัวเองให้ดี ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ เพื่อค้นหาและเพื่อชี้บ่งรูปแบบที่มีข้อจำกัดที่ว่านั้น ดูซิว่ามันใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุข หรือความเบิกบานของพวกคุณหรือเปล่า ที่พวกคุณกำลังมีข้อจำกัดอยู่นั้นไหม แต่จงสุภาพอ่อนโยนกับกระบวนการค้นหาดังกล่าวนี้ จงร้องขอความช่วยเหลือจากความตระหนักรู้หลากมิติของพวกคุณเอง และจงรู้ไว้ด้วยว่าพวกคุณกำลังได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการชำระสะสางเอาข้อจำกัดเหล่านี้ออกไปอยู่ เพื่อนำพาเอาความยิ่งใหญ่อลังการที่แท้จริง ซึ่งเป็นความยิ่งใหญ่ในระดับเอกภพของพวกคุณกลับคืนมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง พวกคุณเป็นหนึ่งเดียวกันกับโครงข่ายพลังงานของมวลหมู่มนุษยชาติทั้งหลาย ทั้งมวลและของจักรวาลด้วย ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่พวกคุณเยียวยารักษาพลังงานของตัวเอง หรือเปลี่ยนรูปแบบพลังงานอะไรบางอย่างที่อยู่ภายในวงจรของตัวเองไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็จะไปเกิดขึ้นในแมทริกซ์ทั้งแมทริกซ์ที่ว่านั้นด้วย เพราะว่าคุณคือผู้เปลี่ยนรูปแบบพลังงานพี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ เราต้องหมั่นมีสติแล้วก็สมาธิอยู่บ่อยๆนะคะ ทำให้เราสามารถแยกแยะความคิดเราออกว่าตอนนี้เราคิดบวกหรือคิดลบนะคะ แต่ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังคิดลบอยู่ก็ไม่ต้องไปรังเกียจมันนะคะ แค่เรารู้ทันว่าตอนนี้เราคิดลบอยู่บ่อยๆ และความคิดลบนั้นจะค่อยๆเล็กลงแล้วก็หายไปในที่สุดค่ะ ขอให้มีประโยชน์จากการฟังคลิปเสียงของพี่ฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ